มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คณะพระธุดงค์จากทั่วทั้งประเทศจำนวน หกร้อยห้าสิบเก้า รูป เป็นภาพที่สวยงามมากทีเดียวนะคะสำหรับพระที่ออกเดินธุดงค์เป็นแถวยาวเหยียด เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม เพจเหยี่ยวข่าวภูเก็ต ได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า พระธุดงค์หมู่ใหญ่จากทั่วทั้งประเทศจำนวน หกร้อยห้าสิบเก้า รูป โดยการนำพระอาจารย์จรัญ อนงคโน โครงการจาริกธุดงค์เผยแพร่ธรรม เฉลิมพระเกียรติ อุทยานธรรมดงยาง ขณะนี้จาริกธุดงค์ผ่านพื้นที่จังหวัดระนอง พระใหญ่เมืองภูเก็ต สู่องค์พระปฐมเจดีย์นครปฐม สาธุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ